ขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ ต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีนครปฐมครับ สำหรับหัวรถจักรในวันนี้นะครับเป็น ALSTOM นะครับ เป็น ALSTOM เครื่องยนต์ Caterpillar นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ เป็น ALSTOM รุ่น AHK ครับ สี่สองสองหนึ่ง ครับ ALSTOM Caterpillar ครับ มาแล้วครับ ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยรถจักร ALSTOM นะครับ หมายเลข สี่สองสองหนึ่ง รุ่น AHK นะครับ เครื่องยนต์ Caterpillar ครับ เขาจอดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์นะครับ แล้วก็จะไปจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพรงมะเดื่อ สถานีคลองบางตาล สถานีชุมทางหนองปลาดุก และสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ